ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนและพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน ก็เหมือนเช่นเคยวันนี้พวกเราก็มาต่อเรื่องของกิจการอัครสาวกนะครับ คราวนี้เรื่องของนักบุญเปาโลซึ่งเป็นเรื่องส่วนใหญ่ของในหนังสือกิจการอัครสาวกเนี่ย ก็บรรยายถึง หน้าที่พันธกิจที่ท่านกระทำ ปัญหาที่ท่านพบ แล้วก็ผู้คนต่างๆที่ท่านจะต้องมา มีโอกาสได้พบปะนี่นะครับ ในวันนี้ เปาโลยืนอยู่ท่ามกลางที่ประชุม สภาสูงของเขากล่าวว่า ชาวเอเธนทั้งหลาย ข้าพเจ้าพบว่าท่านมีความเลื่อมใสในศาสนามากจริงๆเมื่อข้าพเจ้าเดินชมเมืองสังเกตเห็นปูชนียวัตถุต่างๆของท่านพบแท่นบูชาหนึ่งมีจารึกว่า แด่พระเจ้าที่ไม่รู้จักข้าพเจ้ามาประกาศให้ท่านรู้จักพระองค์ ที่ท่านเคารพทั้งๆที่ท่านไม่รู้จัก และจากนั้นท่านก็พูดถึง เรื่องที่ ว่าพระองค์ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากพวกเรา แล้วก็เรามีความเคลื่อนไหวอยู่ในพระองค์ คงจะไม่เหมือนคงจะไม่แตกต่างจากที่เคยเล่าให้พี่น้องฟังว่าไอ้ปลาเล็กๆตัวหนึ่งมันว่ายไปหาน้ำนั้นน่ะ ทั้งๆที่มันก็อยู่ในน้ำแล้วแต่มันก็คิดว่าว่ายไปหาแม่น้ำหรือมหาสมุทรเนี่ยมันจะมีน้ำมากกว่านั้นคงไม่ใช่นะครับ พระเป็นเจ้ามี ความยิ่งใหญ่ แต่พระองค์ก็ทำตัวพระองค์เล็กเพื่อจะได้อยู่กับเราได้ ก็โอบล้อมเราอยู่ทำให้พวกเราอยู่อย่างมีความมั่นใจ มี นักกวีคนหนึ่งเขาก็พูดว่า พระเป็นเจ้ากับเราก็คงไม่ต่างจาก เรา เป็น ท่าที ที่นักแสดง กระทำ นักแสดงคือพระเป็นเจ้าท่าทีหรือสิ่งที่แสดงออกมานั้น ก็เป็นตัวเราเอง ก็คือพระเป็นเจ้า เหมือนกับนักฟ้อนรำพี่น้องคนที่ฟ้อนรำเนี่ย ก็คือพระเป็นเจ้าส่วนท่าทีที่เป็นการฟ้อนนั้นก็คือพวกเรา เพราะฉะนั้นก็เราจึงเห็นว่า พระองค์กับเรานั้น ไปด้วยกัน ถ้ามีพระองค์เราก็จะมี กิจกรรมต่างๆมากมายแต่ถ้าไม่มีพระองค์เราก็คงจะทำอะไรไม่ได้ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ก็พูดถึง เรื่องพระจิตเหมือนเดิมนะครับ พระเยซูเจ้าตรัสว่าเรายังมีอีกหลายเรื่องที่จะบอกท่าน แต่บัดนี้พวกท่านไม่สามารถรับไว้ได้ เมื่อพระจิตแห่งความจริงจะเสด็จมา พระองค์จะทรงนำท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล พี่น้องครับ องค์พระจิตเจ้า เป็นผู้บรรเทา เป็นผู้ชี้แนะ เป็นผู้บำรุงรักษา เป็นพระองค์เองที่ทำให้โลกเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ ความจริง มันเบี้ยวมันบูดไปเยอะเพราะมนุษย์เราทำลายแผนการของพระองค์อย่างเช่นอากาศมันร้อนทุกคนก็บ่นแต่ในเวลาเดียวกันก็ช่วยกันให้มันร้อนกว่าเดิมด้วยวิธีต่างๆจะเป็นประเทศใหญ่ก็ใช้อุตสาหกรรม ซึ่งผลิตผลออกมาเพื่อจะได้ขายให้มากที่สุด ก็ต้องใช้พลังมากใช้พลังมากก็จะมีควันมากมีความร้อนมาก สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันกำลังทำลายโลกของพระองค์ซึ่งพระองค์พยายามบำรุงรักษาอยู่ และเมื่อพระองค์เป็นผู้ที่ชี้แนะถ้าหากเราฟังพระองค์ เราก็อยู่ในหนทางที่ถูกต้อง ถ้าหากพระองค์ชี้แนะแล้วเราก็บอกว่าฉันไม่เกี่ยวพระองค์ก็บอกว่าแล้วแต่ลูก ให้รับกรรมก็แล้วกันทำนองนี้นะครับ เคยมี นักเรียนชั้นหนึ่งไป ทัศนาจรที่เกาะแห่งหนึ่งก็ ต้องนั่งเรือไปขณะที่กำลังนั่งเรืออยู่นั้น เด็กคนหนึ่งก็มีความมักรู้มักเห็นก็เลยไปถามกัปตันเรือบอกว่าเอ๊ะถ้าจะไปเกาะอย่างเงี้ยการขับเรือยากไหมก็บอกไม่ยากหรอกทำไงทำไมไม่ยาก โอ้ก็เวลาที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ตั้งตั้งองศา ตั้งองศาเป็นเหมือนกับตั้ง สิ่งที่เป็นเข็มทิศ เพื่อเวลาที่เราวิ่งไปก็ต้องให้มันตามเข็มทิศนั้น แล้วเราก็จะไปถึงเกาะนั้นได้ เด็กคนนั้นก็ขอขับ ก็ระหว่างทางสองชั่วโมงนั้นเขาก็ขับคนเดียว โดยที่มองอยู่ที่เข็มทิศเนี่ยว่าชี้ไปที่เกาะ แล้วก็ไปถึงโดยปลอดภัยเรื่องนี้ก็พอจะสอนพี่น้องว่า ถ้าหากเรามีเข็มทิศที่ถูกต้องนะครับพี่น้อง เราก็จะเดินในทางที่ถูกต้องชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่กำลังเตรียมสำหรับชีวิตนิรันดร องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รอเราอยู่ปลายทางนั้นก็พร้อมที่จะรับเรา ดังนั้นก็ขอให้เราได้ร่วมมือกับองค์พระจิตเจ้าเสมอไปนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง